เอาจริงนะถามความคิดของยายจ๋าเนาะพูดถึงสาวๆรุ่นใหม่ที่กำลังจีบหนุ่มทางออนไลน์ หรือว่าเราไปทำงานบาร์เพื่อที่จะหาฝรั่งเนี่ย ฝรั่งมันก็รู้อยู่แล้วนะขั้นต้น เธอเอาฉันไปนอนเธอก็ต้องจ่ายเงิน พูดมันตรงๆเลยนะ เรามาทำงานที่นี่เพื่อเอาเงินนะ ถ้าจะได้ผัว ก็ต้องได้เงินในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ขั้นต้นในสิ่งที่เราต้องการและจำเป็นในชีวิตของเรา เนี่ยยายจ๋าอยากบอกทุกคนเลยว่าถ้าได้เจอได้พูดได้คุย ให้พูดเผื่อได้เนาะบางคนโชคดีไม่จำเป็นต้องพูดเนาะนะอาจจะเป็นดวงหรือเจอคนดีหรือว่าคนที่รู้จักคิด บางคนไม่ใช่นะ เจอฝรั่งเงินน้อยเขาก็ต้องประหยัดเนาะกลัวเที่ยวไม่รอดปีรอดจนกว่าเขาจะกลับถูกไหมมันก็ต้องเป็นมุมตรงนี้นะ การวัดใจอยู่กับเขา2-3 วันเนี่ย เราเห็นละนิสัยเขาเป็นยังไงกล้า support ไหมกล้าพาเราเที่ยวกล้าจ่ายไหมนั่นนี่ใช่ไหม มันเป็นการเปิดใจที่ทำให้เราโล่งใจ เพราะอย่าคิดว่า ความดีบางครั้งอยู่แล้วค่อยปลาะอยู่แล้วค่อยพูด อันนั้นน่ะเขาเรียกว่าเป้าหมายลบเลือนนะ เป้าหมายลบเลือนเขาเรียกว่าเป้าหมายไม่แน่นอนสำหรับตัวเรา เพราะมันยังติดคำว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ได้ล่ะ ถ้าเราแต่งงานมาแล้ว เราทิ้งงานทิ้งการทิ้งผู้ชายที่เราเคยไปด้วยแล้วเราเลือกผู้ชายคนนี้แล้วมันผิด มันไม่ใช่อย่างที่คิด เราก็จะมาเสียใจแล้วหนึ่งสิ่งถ้ามาต่างแดนแล้วเราถอยหลังไม่ได้นะคะ อย่าลืม หนึ่งถ้ากลับไปอายเนาะขึ้นชื่อว่าแต่งงานกับฝรั่งแล้ว กลับไปแบบไม่มีเงินนี่โหไม่มีใครยอมนะคะไม่มีใครยอมมาแล้วก็ต้องสู้ตาย มาแล้วก็ต้องลุย มาแล้วก็ต้อง ถ้าไม่ได้จากผัวเราก็ต้องลุกขึ้นมาทำเองโอเค ถ้าเราเจอแบบเขาให้โอกาส เราทำเองไม่ยุ่งกับเงินเราก็ถือว่าโชคดีนะ อย่าหวังเพียงแค่ว่าฝรั่งให้ทำงานดีแล้วหรอ จริงๆแล้วการที่ฝรั่งผลักดันให้เราทำงานนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือปัญหาของเราเอง เนาะ แต่ตรงนี้เขา support ถือว่าโชคดี ถึงแม้นะ เราจะต้องช่วยเขาบ้างนิดๆหน่อยๆนั่นก็ยังถือว่าโชคดี ถ้าเขาไม่เลวจนคุมเงินเราทุกอย่างนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเนาะ พูดให้ชัดเจนนะคะ ทะเลาะกันตั้งแต่แรกดีกว่านะ การที่จะมาแก้ทีหลังมันลำบากนิสัยฝรั่งนี่ตรงนะ มันได้อย่างนี้แล้วไม่มีทางแล้วมันจะเอียงอ่อนนะ มันยาก เนาะคลิปนี้ก็อยากฝากว่าเป้าหมายคุณคืออะไรมาหาผัวฝรั่งเพื่อเงิน ก็ต้องพูดเรื่องเงินให้ชัวร์ๆ